กลับแนมแทบตัวกับรายการไมโครโคลิฟิจิโตผมวันนี้ Emergency ในของ Pass หน่วยสวัสดิ์นะครับผมมีอัปเดตไอเทมมาใหม่นะครับนั่นก็คือ Safety Rope นะครับผม Safety Rope มันคืออะไรมันก็คือเชือกสลิงนะครับผมสามารถเอาไปปีนป่ายตามตึกได้เลยนะครับอย่างกับ Spider-Man นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับจึ๊ก นี่นะฮะ จากนั้นก็กดปุ่ม F นะครับเป็นการดึงเชือกนะครับ ปึ๊บประมาณนี้นะครับกดปุ่ม R จะเป็นการหย่อนเชือกลงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสามารถเอาไปปีนตึกได้นะครับผม ไปปีนตึกได้นะครับ อย่างกับ Spider-Man นะ ก็ประมาณนี้เลยจึ๊บเดี๋ยวไม่ใช่ละหย่อนลงเลยหย่อนลงเลยหย่อนลงเลย วันนี้ทำคลิปแบบว่าเร่งรีบนะครับช่วงนี้วาย อึบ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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยติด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  <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยติดนั่นแหละแม่งถ้ามันติดอย่างนี้มันจะว้าไปนะครับผมนะ จากประสบการณ์ที่ผมใช้ safety rope มาเนี่ยมันจะว้าไปหาเลยนะครับนี่เลยครับก็ตามที่ผมพูดไว้เลยนะครับสามารถไปปีนตึกได้นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ snipe มาส่องยิงได้เลยนะฮะ ส่องยิงบนตึกได้เต็มที่เลยนะครับอ้าวกล้องไม่โหลดเอาโหลดแล้ว นี่ เต็มที่เลยนะครับ ก็เพื่อความ roleplay ไปอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับสำหรับหน่วยสวัสดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตครั้งต่อไปก็จริงๆมันมีอัปเดตอีกนะในเกมเนี้ย เห็นข้อมูลแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกทีนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ครับผมนะถ้าผู้ชมอยากให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปก็รีบๆกดเลยนะครับโอเค To be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมและ Subscribe ด้วยเด้อ